อันนี้ดีปะ
อ๋อตรงภัคเบเกอร์รี่นะ
โอ้ยเหนื่อยจังเลย นานๆทีอาจจะได้มีโอกาสพักผ่อนแบบนี้บ้างอะ
นี่เฟิร์นเธอพูดเหมือนผู้ใหญ่เลยนะ เรียนแค่นี้เธอก็เหนื่อยแล้วเหรอ
ใช่เธอไม่รู้หรือไงว่าหลังจากเลิกเรียนอะฉันอะต้องไปช่วยน้าเสิร์ฟอาหารอะ แต่ก็ได้ค่าแรงเยอะเหมือนกันนะ
ได้กี่บาท
ก็5,000เชียวนะ
ฉันสบายเลยมื้อนี้เธอเลี้ยงฉันนะ
ตลอดเลยนะยะ เกือบลืมไปเลยว่าฉันมีอะไรจะปรึกษาเธอหน่อยอะ
เรื่องอะไรล่ะ
ก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเกิดของแม่ฉันแล้วเธอคิดว่าจะซื้อของขวัญอะไรให้แม่ดีล่ะ
ฉันก็ไม่รู้นะ ถ้า ปกติฉันก็
อุ๊ย
ไม่ได้ซื้ออะไรให้แม่นักหรอก แต่ถ้าเธอจะให้ฉันแนะนำนะ
แป๊บนึงนะแม่ฉันโทรมา ฮัลโหลค่ะแม่ อ๋อค่ะไปรับกลับมาแล้วค่ะ ค่ะนั่งคุยกับเพื่อนอยู่ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ อ๋อค่ะเดี๋ยวหนูรีบกลับค่ะ ค่ะแค่นี้แหละค่ะ
แป๊บนึงนะขอดูหน่อย
ได้จ้ะ
โทรศัพท์เธอเหรอไม่เคยเห็นเลยอ่ะโบราณโบราณ
อ๋อของแม่ฉันอะแม่ฉันเอาไปซ่อนแล้วให้ฉันรับกลับมา
งั้นเอาอย่างนี้นะ เธอน่าจะซื้อโทรศัพท์ให้แม่เธอนะเพราะดูท่าทางแล้วรุ่นเนี้ย ดูท่าทางแล้วอ่ะ เครื่องนี้น่าจะใช้ได้ไม่นาน
ก็ดีนะถ้างั้นเธอช่วยพาฉันไปเลือกซื้อหน่อยสิจ๊ะ
โอเค
ไป
มานั่งโต๊ะไหนดีอ่ะ
โต๊ะนี้ก็เต็มอ่ะโต๊ะนี้ก็เต็มโต๊ะนี้ก็เต็ม
อ้าว
ไปมามาได้ไงเนี่ย
โอ้ยบัดดีบัดดี
นั่งก่อนสิจ๊ะ
ทำใจนะเต็ม
ไม่เป็นไร
พวกเธอเอาน้ำอะไรกันเหรอ
ฉันขอเป็นชานมเย็นละกัน
ฉันขอเป็นน้ำมะนาวนะ
น้องขาเอาชานมหนึ่งที่ชามะนาวหนึ่งที่ค่ะ
เออนี่เธอนัดกันมาทำอะไรเหรอ
อ๋อฉันว่าจะมาปรึกษากับชมพู่อ่ะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันเกิดของแม่ฉันแล้วว่าจะซื้ออะไรของขวัญอะไรให้แม่ดี ชมพู่ได้แนะนำฉันนะว่าซื้อโทรศัพท์พวกเธอคิดว่าไงอ่ะ
ใบเฟิร์นเธอลืมอะไรไปหรือเปล่า
ลืมอะไรอ่ะ
พระอาจารย์ได้สอนวิชาพุทธศาสนาไว้ว่า เรื่อง การตอบแทนคุณมารดาบิดาอย่างสูงสุดไงล่ะ
อ๋อ งั้นฉันขอยกตัวอย่างเกี่ยวกับคำตรัสของพระพุทธเจ้าบางส่วนนะ บุตรพึงสถาปนามารดาบิดาในราชสมบัติ อันเป็นอิสราธิปัตย์ในแผ่นดินใหญ่ อันมีรัตนะเจ็ดประการมากหลายเช่นนี้ การกระทำกิจอย่างนั้นยังไม่ชื่อว่าอันบุตรทำแล้วหรือทำตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย ข้อนั้นเพราะเหตุใด เพราะมารดาบิดามีอุปการะมาก บำรุงเลี้ยง แสดงโลกนี้แก่บุตรทั้งหลาย ส่วนบุตรคนใด ยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธา ให้สมาทานตั้งมั่นในศรัทธาสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้ทุศีล ให้สมาทานตั้งมั่นในศีลสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ ให้สมาทานตั้งมั่นในจาคะสัมปทา ยังมารดาบิดาทรามปัญญา ให้สมาทานตั้งมั่นในปัญญาสัมปทา ภิกษุทั้งหลายด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แล การกระทำอย่างนั้นย่อมชื่อว่าอันบุตรนั้นทำแล้ว และทำตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาจ้ะ
สาธุ แคทจะจำได้ไงเนี่ยนับถือเลยนับถือ
เมื่อกี้ฉันได้ยินเธอพูดว่าทุศีลหรือศีลสัมปทาหมายความว่าอะไรเหรอจ๊ะ
อ๋อ ก็คือการมีศีลห้าประการกับการไม่มีศีลห้าประการไงจ๊ะ
แล้วศีลห้ามีอะไรบ้างล่ะช่วงนี้ฉันเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอะ
งั้นเดี๋ยวฉันช่วยตอกย้ำความทรงจำของเธอนะ ข้อ 1 เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ ข้อ 2 เว้นขาดจากการลักทรัพย์ ข้อ 3 เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม ข้อ 4 เว้นขาดจากการพูดเท็จ ข้อ 5 เว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาหรือสุรา ลูกที่ดีต้องชักชวนให้พ่อแม่มีศีลห้าประการนะจ๊ะ
สาธุ
พวกเธอพูดอย่างกับว่ามีพระอาจารย์มานั่งอยู่ด้วยอะ
อ๋อ ฉันขอเสริมอะไรนิดนึงนะ คือว่าถ้าเรารักษาศีลห้าประการน่ะ เราก็จะได้เกิดเป็นเทวดาหรือว่านางฟ้า หรือถ้าเราได้เกิดเป็นมนุษย์ เราก็จะได้เกิดในตระกูลร่ำรวยมีทรัพย์มากจ้ะ
ว้าว จริงดิ
แล้วถ้าเราไม่มีศีลแล้วเราจะเป็นยังไงหรอ
ก็จะตกนรกเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตไงล่ะ
อ้าว
คิมมี่ มาได้ไงเนี่ย ก็ฉันนั่งอยู่ตั้งนานแล้วพวกเธอมาต่อยเมาส์กันอ่ะ ก็เลยไม่เห็นฉันเห็นไหมเนี่ย ก็นั่งเหงาอะเห็นปะ
น้องค่ะขอเก้าอี้ที่หนึ่งค่ะ
คิมมี่เอาน้ำอะไร
เลมอนก็ได้นะ
อ้อขอเลมอนที่หนึ่งด้วยนะคะ
นั่งก่อนสิ เมื่อกี้ฉันได้ยินเธอพูดว่าตกนรกแล้วก็เป็นเปรตอะหมายความว่าอะไรเหรอจ๊ะ
ฉันหมายถึงถ้าเราทำผิดศีลเราก็จะตกนรก เป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นเปรตไงล่ะ
โหการทำผิดศีลเนี่ยแรงขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วจ้ะ ถ้าเราทำมากๆก็จะมีผลอย่างนั้น ถ้าเราทำน้อยๆก็จะมีผลเหมือนกัน อยากฟังไหม
อยากฟัง
ข้อหนึ่ง ถ้าเราฆ่าสัตว์จะทำให้เรามีอายุสั้น ข้อสอง ถ้าเรา ไปขโมยสิ่งของก็จะทำให้เรา เกิดความเสื่อมแห่งโภคทรัพย์ ข้อสาม ถ้าเราประพฤติผิดในกาม ก็จะทำให้เรา มีศัตรูเพิ่มขึ้น ข้อสี่ ถ้าเราพูดเท็จ พูดคำหยาบ เราจะ ถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริง ข้อห้า ถ้าเราดื่มสุราและน้ำเมา ก็จะทำให้เราเป็นบ้า เนี่ยแหละผลของการไม่มีศีล
สาธุ
ฉันขอบคุณเธอทั้งสามคนมากเลยนะ ที่ช่วยทำให้ฉันรู้อะไรอีกตั้งเยอะแยะ ถ้างั้นกลับมาเข้าเรื่องของฉันกันดีกว่า ฉันรู้แล้วว่าจะตอบแทนแม่ยังไงดี
ว่าแต่ว่าเธอจะตอบแทนพระคุณแม่ไงดีล่ะ
อ๋อ ฉันว่าจะพาแม่ไปปฏิบัติธรรมอ่ะ รักษาศีลแปดที่วัดภาษีนี้นะจ๊ะ ดีไหมจ๊ะ
สาธุ สุดยอดจริงๆ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงฉันโทรมาบอกแม่ก่อน
ได้เลย
ฮัลโหลค่ะแม่ ค่ะ วันเสาร์อาทิตย์นี้แม่ว่างไหมคะ อ๋อค่ะ หนูว่าจะไปปฏิบัติธรรมอะค่ะ ไม่มีเพื่อนไปด้วยค่ะ แม่ว่างไหมอะคะ อ๋อ2 วัน 2 คืนเองค่ะ นะนะนะ จะได้เพิ่มพูนบุญกุศลนะคะ นะนะ แย่ดีใจจังเลยค่ะแม่ไปด้วย รักแม่ที่สุดในโลกเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวไปค่ะ